สบายดีสบายดีท่านผู้ชมเนาะที่ว่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ประทับใจที่สุดที่ว่า,าน้องใส่ได้ไมมยามก็คือน้องอสุกสันทเวพี่น้องภาคกิตำซองเบาสุกเดนเนาะก็คือสุกสันททเวลเนาะนั่นบอกโอเคการทอว่าเป็นทีมงานเดียวแล้วก็ช่วยเลือกกันพี่น้องเลยช่วยเลือกพี่น้องพอตรงเรื่องทีว่าตอนนี้อพอซองเนาะซองพี่น้องจะได้ไปหาเ่าซาลีซาลีพนจะได้ออกมา มาลินนำเอนนอยนำลูกบุญมีพี่น้องเอ้สวัว่าตอนนี้ก็บาสุกจะได้พักผ่อน,นี่นำาบาบุนำก่อนอพราะวซาวลีจะได้ออกมาพี่น้องเอ้ก็คือว่าจักซีแหละพี่น้องเนาะได้มาหอนมาเทิงนกันแล้วกัจะให้มายื้อย่างน้ำเข้ากันดนุนบางเทืออาจจะเป็นไปได้จะได้เข้าไปอีกรอ,อบพี่น้องเอ้พอจะมาให้น้องคุณกลับเทือ่อเพราะกลัวจิมาได้พี่น้องเดินทางมาเป็นมือ่องมือใส่ค่าเสจ่ใจบุญเปนน้อยพี่น้องเอ้ก็ถือว่า อ่าดีอยมดีใจที่น้องคนใยสละเวลามีคนค้าของน้องได้มายิ่งยำทำเข้าอ่าพี่น้องสาปาตองเรืองได้มายิ่งยำทำเข้า,าทีมงานของพวกเขาในครั้งนี้จังได้กาขอบคุขอบใจน้นองเลยการอย่าลืมอ่ายิซีทุกท่านเข้าไปติดตามเป็นกำลังใจให้น้องได้เพิ่นมาแต่ใกล้เลยพี่น้อง <c oughs> อเอ้เพื่อมา <c oughs> อ่ามาขอกำลังิตกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์การติดตามอ่าในการบังอ่ายอดวิว แล้วก็ทุกอย่างพี่น้องเลยเนาะหลักๆแล้วก็คือช่วยเรือแล้วก็มาผู้ปะสังสรรค์น้ำกันพี่น้องเลยทางพาบรรยากาศนั้นจะเป็นวันใดพวกเขาเดินทางไปรับเออซาวลีน้ำกันเราทำสมเนาะอาเธอว่าหลังจากระวังกลางเดินทางเนาะพวกเขาก็จะได้ลมกันพอเราบไปน้ำก็ได้ห้าก็หมาด้วยพี่น้องห้าก็ลูกสียงหมาเนาะก็เดว่าโอ้ยจนพ่อตจนใจหรือเราไปนอนพี่น้องเลยจากซี่แหละเมียออกกำลังขำเดือน อ่าแล้วเป็นเช่นไรน้องอ่าถ้ำซาลีเพิ่นมีความคิดควาเห็นอะไรบ้างหรือมีจังไดเราว่าให้ฟังหน่ยนึ่งอ่าซาลีเพิ่นอยากอ่าพาลูกน้องไปยู่บอนอื่่นนีดไปยู่บอนไก่ไก่โอ้ยู่บอนไก่ไก่เลยตไปแจกได้ไปซ่อมเอาผัวไทยผัว่ใสโอ้ยยืดได้เบาไทยแล้วตายบ้านนี่ผูเบาไทยเ่าเกี๊ยมเนอผู้ใดวางผู้ใดโซดเนาะคือว่าน้องน้องกันได้บอกบอกว่าเรื่อง ใช้ชื่อแล้วเนาะมาครั้งนี้ก็มานึ่งมาตามสัญญาที่ว่าได้นัดเนาะบอสุกกะเป็นคนที่อ่าที่ตามสัญญาพี่น้องก็คือว่าอ่าบอกเขาจะว่าจะได้มาอย่างเนาะอ่าก็เอาพี่น้องคนกระบ่าแล้วก็มาสารภาพอ่าความภักกันิใจพี่น้องก็แบบว่าเอฟซีก็ไล่ท่านเนาะกาะว่าบอกต้องให้คนว่างเสาปลาบอกให้คนว่างเสาลีอะไรยังต่างนะแล้วก็ จังซี่แหละก็มาบอกค้อมจริงพี่น้องน้องก็บ,บอกว่าฮะาข้อเป็นอายเป็นน้องยังต่างห,าหา้าคาแพงกันเนี่ยน้องกับสารภาพเพื่อนหรือเปล่า <Okay. S 1> แล้วหลังจากได้ยินคำนี้พี่น้องไอ้ซาลีจึงจะบวสนใจอย่างว่าสัตว์ไม้แต่ส้นมันกับชิบบเอาบอกได้ยินไหมส้นมันกับชิบบเอาแล้วก็พลูกไปอยู่คนเดียว <laughs> จะพาลูกไปอยู่ไกลไกอันนี้แหละพี่น้องจุดนี้ก็จุดมิยังกขยันนองเน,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 นาะเธอว่าเข้าิบโอยู่กันเตะ แต่ว่าเขาให้อะดีกน้อยให้ได้เหยนเนาะให้ได้มีอนาคตอ่าพางส่วนที่เขาไปได้กับไปได้เขาบเป็นเนาะเขากา็เขาช่วยได้เท่าที่เขาช่วยได้เนาะเขาก็บาได้บังคับบังคับไล่กันชีวิตที่ชีวิตของเขาเนาะเขาบูมินเจ้าของชีวิตเขาได้พี่น้องเลยมีแต่ว่าจะเฮ็ดเน,นาะได้แคเฮ็ดอ่าให้ บอกให้เห็นเด็กหน่อยพี่น้องเห็นบ่กคุณจิ๊แต่เมื่อนี้นี่โอกาสที่จะให้เห็นนี่น่าจะมีเพราะว่าจะไปฮับเอาเสาอลีเราออกมาออกมาแล้วบออาบออาุญนำกน็จะได้ไปฮับเอาพ่อแม่แล้วก็เด็กน้อยขึ้นมาอ่าแล้วฮับซอฮับบ่าบออซุกอยู่เฮืองน,นี้ท่าเด้ออาจจะเอกไปนำพอน้องน้องลิ้นเขาซอลลีกันเพื่ออาจจะมีบอานู่นบ่ามานำลิ้นนำอยู่เฮือนนี้นะครับทายวิธีชีวิตบุญอยู่นี่แล้วก็อาจจะไปเอาดิบน้อยมามาหลังจากมาปุ๊บเราต้นแรงอาจจะได้มนอสง่ง อ่าเด็กน้อยนะพอมือในข้งเฮียนอ่อาเพราะว่าเฮเห็นตอนนี้ยอนยังยันมีมีน้องอยู่นี่ถ้าบุมมีน้องอยู่ได้อ้ก็จะบอกให้บอกให้เห็นได้บอกความจริงได้ให้เห็นละมันยานทุกอยาก่างเนาะยานเขา์จีเออลักนี้่ยังต่างเนาะเอยเป็นห่วงเด,ดี๋ยวคาดดูแต่ว่าบุญลอดพี่น้องบุญลอดโอกาสที่จะมาขเข้าเฮียนนี่จะได้ในประมาณเก้าสิบเก้าจุดเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์พี่น้องเรือแทบจะบ่มีเลยเนาะเพราะว่า ซาวลีซาวติกมันต่างจากซาวลีเด้อ่าซาซาลีนี่จปะกไว้นอ่าพวกเฮาเนาะว่านแม่เอาไว้นผู้อื่นอันละกะดูแลบ่ค่อยดีนะซะอ่าากินได้บ่กินได้ไปแต่ซาติกบ่แม่นเอานันได๋ซาติกจะอยู่อมกอดตลอดเลยเดไปนทบไอ้ไอ้ทบเอาเทนึงละยมาเราย่ามาเราไอ้ไอ้บ่นพาไปเข้าเรียนเด้อเราว่บ บอกไปกเจาไปเขาเห็นจะวันนี้ก็ตายบอกเห็นเลยเ้าวแต่สันนนองสิกินยังกินยังก็ยากุดเพื่อขุดมันกินยอดกินบุญกินเตาไปบอกเห็นเลยป้าถูกหน่อยถือว่าพอได้แหละนั่นแหละก็แต่ก็ลองโมตัวจริงอีกหลายปีข้างหน้าตึมซ้ำชีพีข้างหน้าเนาะลองโมตัวจริงรใหญ่ครนะไม่แหละเฮาเฮาจะมาพยายามพุกพันกับบุญรอดทั้งหลายๆเท่าที่จะได้ ถ้าเขาเป็นนอกจากบุตรหลานจะเป็นคนตัดสินเองพี่น้องเลยแต่ว่าเศร้ารีด mm hmm. โอกาสมาย้อนว่าเราบุเป็นคนเบื้องลุกเอาสมาธิว่าดูแลเขาได้อือน่ายากับพี่น้องเลยขึ้นไปขึ้นมากับน้าเป็นห่วงชีวิตของขจาเ,จเนาะแต่ที่เราจะเบื้องใดตอนนี้ mm hmm. มีซ่องเท่าก็คือไม่เท่ามีไม่เท่าจันอ,อันนี้แน,น่นอนเลย น่า<ห>พี่อยอยู่นำนัำเลยแล้วก็อีกอย่างพี่น้องเลยอ่าข้าวไฮที่สุดพี่น้องข้าวไฮที่สุดเลยก็คือเดี๋ยวนี้อยู่บ้านทิง่งบุมีคนยู่แล้วมันบอกอ่าทีมงานพากันเข้าไปได้ท่ามไอคิแก้วไอจึกแล้วก็ทางน้องสุกน้องสุกกับบุญฮูเนี่ยมีเรงนี้บมมีคนยู่แล้วเดนี้นะ<อ>พากันขึ้นใหญ่ไปห้วยเม,มียงมัดทุกคนเลยพี่น้องเลยงัวเขาไปพี่น้องอ่า <laughs> งัวอาไปมัดสุโตแล้ว <laughs> เฮ็ดแนวได้เอามาก็ามาบ่าได้แล้วบัดนนี้พี่น้องเลย ถ้าเขาเลี้ยงได้ก็ดีค้าเลี้ยงบ่ได้แล้วก็เจ็ดตวได้พี่น้องเอ้ยเอามาก็ปักยางๆป่าวอ๊อดถู่เหวบ่คันสั่นน้องเดี๋ยวมื้อมื้อจะพาน้องเข้าไปพร้อมจัดสจึกกะบ่สร้างสิว่าแล้วเด้บดนี้แล้วก็หายไปกว่านั้นพี่น้องเอ้ยงัวตายตัวนึงโอ้ยบ่าบุนํากับ่ฮู้นําเส็ตายที่บ่าบุนําได้เอาเอาลูกขึ้นไปแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ย มีเกิดแล้วมีตายพี่น้องเอ้ยตายย้อนยังเอาไปหอยเมียงเราไปกินใบอมพี่น้องใบอมที่อ่าบางบุนําได้อ่าพาหไทยทเบิ้งในตอนนั้นแหละใบอมนี่คันว่าสัตว์กินแล้วมันจะตายพี่น้องเอ้ยจูงไปต่อมันเห็นแล้วกัน,ม,น,นมันกินมันเป็นครอ่งวนไปเป็นแงกเเห็นไมได้ อ่าใบาอุ่มนะใบอุ่มจะเป็นบใบไม้ชน,น,นิดนึงที่จะสร้างกลิ่นหอมโดยเฉพาะสำนีระดับลอยแม,มทมลทนนี่หอมมดเลยใบเดียวสมาเทนหอมมืดทั่วทวีปเลยเนาะแต่ตวักวกระโบโฮนักกระบโฮนไปกินละตายพี่น้องเยเดี๋ยวนี้แฮมซีนั่นเขาเจ้าก่ายางกิดเนาะนะอันนี้ก็ข้อเปิดเพื่อคลิปนี้ยแหละพี่น้องแล้วบใบนั่จะได้นั่มเข้าไปซอกเบื้องแท้มันเป็นแลวได้แทะสาเหตุเราเป็นไปยุ่แบบ้เแท้โอ้พี่น้องเอ้ยยุ่งขนาดพี่น้องยุ่งบักง่ายๆแล้วปรนเด็นอะ ก็บอกไว้นะอ่าขันว่าสมุติกรณีว่าภักส่นนี่บปอยู่ว่าพนังจะตัดเข้าตัดน้ำเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเลี้ยงแต่ผู้เท่าผู้แก่สองคนเท่านั้นที่ขเขาจรยื่นนำเข้าได้ความพนังจะเลี้ยงที่สุดสองคนก็นคือพ,พ่อบริจันทร์ไม่เท่ามีอ่าเขาจรคณะจะบอกไปใช่หรอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี้พอปีหน,น้านี่พอไปสักกะยะพอซาลี่ขันสมุติสิไปนี่สวนมันเราก็เสียไปแล้วโอยากพี่น้องเอ้ยเขาก็เอาไวส้สวนมันไข่ ส่งลูเขาจะคลองเฮียนซื้อเขามาให้ผพุทธาผู้แก่กินเข้ามาแล้วก็ซื้อให้กินบ่มาแล้วก็ย่าคือจังซันเลยพี่น้องส่วยสุดที่เลยพี่นอ้องเอ้ยอ่าสุดที่แหละกานันตีให้น,นำบาได้เลยพี่น้องเนาะซั่นๆเลยพี่น้องเอ้ยล่มร่มกันจังซันเละไปต่อไปเขาก็รอท่าครับอ๋อซาลีที่จะอ่าเกี่ยมเดินทางมาเนาะ เอาเือว่าตัวนี้เนาะก็ได้มาฮอดจุดนัดหมายค้องอันพอคึมเนาะเือว่าได้ออกมานําพอคึมพี่น้องเพ่อวันเพิ่งอย่างคาดอยากโอ้บโเห็นมาเถอะพี่น้องไปเชได้นําต่อได้บ่ะอ่าไปนําต่อเอาลรื่องันนี้ว่ะใช่น่าจะไปเดี๋ยวเด้อยเรื่องรถคันนี้ไปที่ไปคำที่ไปจับบังจักก่อนนะถ้าว่าจักถ้าว่ารถมาไม่ต้องฮ้อน จากนิสกัน ไมนมาละันขันนี้มาแต่ไส้เันนี้มาแต่ไส้ปะทำเลยเห็นจูซลี่มาเด้หน่งจูซาลี่บดได้มาหนึ่นเลยาวะซาลี่นะยุสัยไม่มาคอนอ๋อโอ้เลยเลยเน่ามาเท่านี้วะดูเน่ไปหุ่น โอ้มาทางนี้นี่นะเลยพอกๆอยู่หาที่เป็นนะเอาเลยบ่เห็นซะใกล้มานี่ก็บ่เห็นเอ้าเลยไปใส่ซะออได้ๆๆนี่โอเคพี่น้องฮู้ละมานํามานํานี้เป็นลูกเคยของอันพอคึมฟามานํานี่แหละ่แล้วนะคุณคุณอยู่ พราะว่าว่ามาก่ซั่นทอกมันอันนี้แหละนิสัยของเขาเจ้าบ่เข้าใจเลยมานํากันสิทากันบ่เดียวกับบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ยเออบ่เข้าใจเจ้าบ่จะไปแวะเบิ่งน้ําปูนเนาะอันเราว่าแวะเบิ่งน้ําปูนนี่ทอกมันกบ่ได้ดนแล้วเฮาขี่มานี่ก็บ่ได้เห็นเนาะแล้วเฮาขี่รถอันรถิงไกกันมีบ่บ่เห็นบ่บ่เห็นซะเดียวว่าต้อง้ปูน อะไรจังซ oui. <c oughs> ีเราเป็น้องความยุ่งหน่ะเฮอยังได้ก็ไ nah, ด <my serge> <ster> ้เนอะนี่นะปุ๊บนุ่นดูเห็นอันนั้นอ่ะแม่นอะโมเมนติอยู่แค่ทางมอนชิบโมแม่นอกเสร็จไปนรูปซอกอีกแล้วอะไรนั่นแล้วเราเห็นมืใส่ Lalu, kilat manapun, lalu matahuk mantun, Yohan. Iya, lanyak omakun. Lanyak omakun. Lalu, cuma terbunyi-bunyi, lho. Bung, dong. Bung, dong. Sampai kembali, nanti, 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 nanti. Tamha, saling. Ah, terlebih โดยสบายดีนี่มากับน้องเพื่อนโดยสบายดีมาอก์ซาลีบอเห็นเซาลีเด้อนาะโอ้อ้าสบายดีสบายดีเอ้ยวันยังมากอนสันไปใส่หน่องไหนนี่มาตีเวียงโอ้มาตีเวียงเหรอมาจักมือหรอโดยสบายดีมามือกพ่อนโอ้โดยสบายดง ต้องไปร้านเลยโดยโดยโดยโอ้ดีใจดีใจทักทายสบายดีกันแล้วสิพีเมื่อเมื่อใดนี่เมื่อนี่ยตะเลขซือเมื่อมื่อนี้อ่าอืเมื่อตนเมื่อเนี่ยหระเมื่อตที่เมื้อโดยโดยทาบวชรมัเรกับอยู่ที่มืองหโดยโดยจักคนมาทําบุญหรอหาหกคนได้โดยโดยที่เราน้ขอบใจ้วนะเด้อขอบ ตองหานั่นก่อนนี่ซาวลี่เนาะตายๆบาทนี่เยใส่ว่ะกดมกบมีบเห็นน้อง ก็ถือว่าถ้าผสมเนาะบอเห็นอิลีพี่น้องเลยโอ้ยตายตายซาลีวันนี้ไปใส่เนาะไปซันเฮาก็จะได้ไปนําต่อเนาะอยู่ที่เบิ่งไปเริ่มต้นบอนที่เขาเจาทอกมันเนาะแล้วก็รัดพุ่นรัดพี่บอลเพ่นำการหน่าจะเฮือนพ่อไม้แล้วก็เาเบิร์กตัวจริงเนาะทำโซมเนาะไปเดินทางไปดูกันสบายดี โดยอ่สบายดีโดยโอ้โหเจ้าตคนไทยคลิปอยู่ไม่ไปป้าไปนั่นน่ะโอ้โดยโดยสบายดีอ่ะเนาะเข้าเบึงตลอดโดยเห็นตัวจริงยีงฮะโดยเดียวโดยโดยโอ้โหอ่ะน้องจำเนียนเลโอ้ยดีใจมาฮุบอายเพิ่นนเป็ี่น้องเลยเนาะอ่าพิ่นไทยหงุดนำพี่น้องอาทัวร์ทำผสมเนาะหลังจากอ่าไทยหงุดกับเอฟซีอ่าเมื่อกี้เรียบร้อยเป็นเอฟซีทางเมืองทุ่งมีิสัพี่น้องเลยเนาะอ่าอ๋อถูกมาซอกซาลีโตพี่น้องบ้านนี่โอ้ยเนาะ คันโบเห็นเนี่ยแสดงว่าพวกเ่ยวต้องได้มาเลยขึ้นรถเข้าจ่าลัดรถเนาะนี่เขาจะเอามันลงอยู่นี่แหละก็ไม่ได้ไก่นะมันลงนี่เราเนีมาก่อนอ่าน่าจะเห็นอยู่กับแท่งนิดหน่อยเนาะเนาะเราโบเห็นเนาะต้องเป็นขี้รถขากลับแล้วสินะนี่แหละพี่น้องเอามันมาลงนี่แหละผู้ที่ข้าจ่าเอาอ่าเห็นบ่ มันตกลงนี่แหละนี่ในหอย,ยอยู่ในหอยเขาจะเอาลงก็ใกล้ๆหน,หน้พี่น้องจิธาได้กับบุธาเนาะโอ้เห็ดแนวได้มาเนี้ไปต้องไปนำบ้านน้อยต่อพี่นอ้อยเนาะต้องไปหางเงือนพ่อไหมก่อนอะแล้วๆหาก็บองเห็นอิลีพี่นอ้อยไปกลับขึ้นกลับขึ้นล้วก็ ไปเบิ่งต่ำทางเนะาะเพื่อจะหินกันกลางทางถ้าเราหินกันไปเบิ่งอีบ้าน,านมุดทองขึ้นไปนอกบ้านเนี่ย <ไป S 1> ว่ยายไปว่ายแวบ้านเนะาะแต่จริงอามันลงกันโดนเตื้อบของก็สิแล้วนะเพราะว่าทางหน้าทางล่างมีอยู่ทางหน้ามีอยู่สิบสองเป๋าทางล่างมีอยู่เสาสิบสองเป๋อวัวกันถูงอยู่ซ้ำ ต้นนึงมันเขาเเลีงให้มันได้ตนึงเดีรถรถคันนึ่งนะรถจริงนะมันก็ต้องแมนอยูามสปสามสิ่ปอกพี่น้องนีเก็แสดงว่าเอาลงด้นเติบเเออน้องให้ละดินไอน,นะนยโนันอยู่ตัวน,นั้นก่อนเก็บแตงีีเยเก็กี่ีเลอย่าจะบอกนะอยอนนี้เป็นปัดก้ทงเลยรไม่และา้ไกลเทียงกับ แรงน้ำปุ่นเลยแรงท่องเที่ยววงสวัสดิ์กันเรือสายเรือก่อเด้ออ่าบึกมันมาลีอยู่เฮือนพอแดงนี่บ่เว้บึกอาชีพเข้าไปไข่บึงหัวแดงเด้อบางเท่ธเพันยินหาน้องยินหาเด้อไอืมพี่น้องเอ้ยเป็นไปตามแผนบอกเห็นพี่น้องบอกเห็นแท้น่าอะไกับบอกเห็นตอนมันไปแล้วไปก่อนตอนมันขี่รถจะเจ้าไปเขาเนาะสันเฮาต้องเห็นเมื่อกี้เนาะ เรื่อเขาเอาลมกันขอาบริเบิ้งบอกแน่ดีหนาอย่นี้ลุงขวักลายไปเรื่องเรื่องชมกันค่ไหนนะนี่ตัวทุ่มมาแหละนี่นี่ตล่มมมติดเข้มทางดีตอนนี้เนี่ยนี่ซ่อมมาไปปะาไปนี้บ่นเลยแต่บุมีงเงินสิกเทือไอ้บุ้นั่กูบดตงุดนตื่นไอ้กะว่าจะมานักบุมีเงินอ่ะน้องเลย อยากได้แบบเดินมาผ่านจากถูนนกน่นลแม่นเอฟซีก็ได้คนแนะนำว่าอยากท่มมแหละแต่ไอ้ผมมีเงินน่อยถ้ามีเอฟซีช่วยจาก2องพัน,นี้2องพันเลี้ยนนี้โอเคได้เพียง <c oughs> เพียงหุ้นเลยแล้วก็จจำหุ้นเลยแหละอ่าคันใส่เงินประมาณมองสนามนันตึมจีปล่อยท่มไปกระทึกอยู่30มสปายกว่าล้านเราดิ <c oughs> อ่พันหนึ่พันนกระทึกอยู่ สองล้านกีย์เนาะพันเรียนสองพันกระทืบซีไปตืมประมาณสองพันนี่โอเคเลยเพียงลิตเลยคเออเพียงทางเลยแต่บ่ so มีปัญญาแล้วน้องเอ้ยบ่มีปัญญาละถ้าว่าโอ้ยมีบุญทอนยอดเทิงมีคนช่วยสองพันนี่โอ้เรียบร้อยเพียงลิตรเลยแต่คือสิบบ่มีวาสนาเราหน่อยจะได้ต่อจะได้สนั่นละทีเ่าเรื่อง นางลีต่อบนี้เอออันเมื่อกี้นี่พอดีพอ่อว่านโทรมาคนมาถามรถทีไปปุ๊กเพื่อนอันปุ๊กตูบบ้บอลบนทางเบื้องนั้นเพราะว่าแล้วถาว้ามาเศร้าเท่าได้สังสิทธ์เขาได้เราอาลจะคิดว่าอยากอยากซื้อเลยเที่ยงตัวน,นั้นนะเที่ยงงานน้องแดงน,นะนะซื้อบ่มันซื้อนะแปลว่าเขาเจะช่วยเขาเจะปุ๊ก วุ้กตูป้ปมมดเท่าใดกอะซื้อสังกีมาเท่าใดทดแทนขึ้นทุกอย่างเราบังมังลังเก่านะ่ะแล้วจะมาไว้เสาลีอ่าถ้าวเาเสาลิโบยุแล้วมันไว้ให้ทางเมทัลมีอ่าแล้วก็ทางอ่าพอเท่าจัดยุคึดนยุจังซีแหละเออขึ้นจะลองล,งล,งลงองล่มฮะขจรลมกันบ้างแต่ว่าเสาลีคันมีเฮือนยุนั่นเราก็ต้องยุ อยู่คนละเงาเลยเอากรเห็ดเป็นจุดซุ่นกลางอันเอาห้องยูห้องกินเอาขอนำไปเลยเออแค่ยูพี่น้อนำต่อพี่น้องนำจนจะบุคพิธคิพเลยพี่น้องครับมันคื้นำกันตัวจริงเลยพี่น้องเลยเป็นอะแจ้งเนี่ยเพื่อเอแหน่มเทื่อนขนอาจะไปอยู่คนบอกเลอว่ย khăn nhang này một tông mùa vầy tông tông khi nó นี้นะ่าจะรัดลงนี้ทุกเทือที่นำมาทางนี้จะพานำเลยพี่น้องเนาะจะมารัดอยู่นี่เข้าเส้นเดียวโอเคนี่เส้นนี้น่าจะมาเข้าทั้งลวออกไปห้าเฮืองนัน้นพอ,อไหมอ่าโอ้จุดเบรคลำางุ้ดเบร จับอ um, ันบ่อน่ะมันโหนแน่จุ๊ดเอามะเทเรียควายเบร่งหมดหลุดนี่น้ําน่าจะมาแนวนี้ครับมาแนวนี้ละออกมาแนวนี้โอเค ะลงมาแนวนีเนวเว้เป็นระเชื่อเนาะเป็นนกอ่าจะ็นระเชื่อมาตรงนี้แหละ Bohinh sao lì nhắn kai ní này đây nè. Ý khoa nè an an ba nè Mua mà anh an anh an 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 อยาน้อยกบห็นก็คือว่าในบางเทื่อเพิ่นก็อยู่ในเือตอนอยู่นอกเนาะคนเฮาบ่ได้อยู่นอกตลอดเนาะน่งปะมานี้ะนั่งก็จะเลี้ยวซ้ายบาดนี เดี๋ยวสายแบบนี้เดี๋ยวขว่วหั่นกับแมนเฮือนพอไม่พี่น้องเงอ้อนี่เฮือนพอไม่อืมดีพี่เนาะอ่าอยากจะไก่เตือพี่น้องได้จะไปท่าบเมื่อคนด้วยอืม มาบมเห็นพี่น้นองเลยอ่าบมเห็นต้องเจริญทุหาน้องนอกก่อนเอาปะพาไปฮอตอันฮอตไปทางเข้าก่อนจึิงทุห้านอ้องโมจะเอาทุตอนนี้พ่นกันยังอยู่กลา,างาระหว่างกลางทางใช่ไน,นอ้องไปทุหาแล้วเปิดรถสไลด์ไปเอเอ,เอมีมีเบอร์แล้วบะเด้เออเท่เลยอะเท่าดึสร้างฮับทีนอ้นองอน,นอ้องซ่นล่ะไม่โอเคเท่เลยเป็นลำโพงเลยนาะ ดีเลยอ๋อไอเก็ลืมเนาะเขากระไดปิดเครื่องไหน่ <c oughs> ไปพี่นกใช่ปะอา,า,อาพบกันตอนต่อไปนะหลังจากที่เบาหนับจะได้ทัวรหฮะสนุกก่อนแต่ว่าต้องไปฮอดอันทางเข้านะ่ะพวกพระยะอันหาเข้าไปไหนหรือพี่นกพอมันจะเป็นทางผ่านจะได้ไปฮับเอาพอเอาแม่หละเนาะ เรจะไดิน,นทัวร์นกทำหุดจริงหมดโอเคหลังจากมาฮอดาทางเข้าเราจะทัวร์สาวนกเลยประเดี๋ยวทัวร์น,ก,ก,นกนกกันเน,ะนาะเ,เนี่อันนี้คือทางเข้าเนาะเทิดวาชิบโบเจ็บใจพี่น้องก็ได้นํามากันทั้งสิ้นเลวนี่เนาะอันนี้คือทางเข้าเนาะทางเข้าเดี๋ยวทัวราสาวนกแป๊บนึงก่อนพี่น้องเย น่กระทือว่าจังสั้นท่านผู้ชมเล่นแล้วบาปุณนลายโทห้าสาวนกเนาะ ก็ถือว่าซาลีกับบอสอดแล้วก็บุ่งหัวไปใส่พี่น้องเลยเออไปทางใดเนาะจะไหนก็ลองลองเบิึงท่าว่าเนี่ยได้จุดป้อมามเพิ่นตองมาห้าแนุกแน่นอนพอเพิ่นหัวข้าวที่ว่าแซนุนกมีลูไงเน่ยโอ้เพิ่นตองมาแน่นอนเนะาะจังสั้นแต่ว่าขอควรระวังน้องน้องช่งวยช่วยเหลือไอ,อ้ในการที่ควบคุมในเวลาเด็กน้อยมาเนอะในเวลาไอ้มาส่งอาจจะน้องยุ่นเหลาบ่อ้า,า,าง,งานะเสนอรองเป็นคนที่เราไว้ใจที่สุดแล้วก็ ปูมที่สุดนะนะนำพาเราอยู่หลายสี่พาจนหน่อยครับพอปูมเสร็จเข้าเงียนได้มื่อวันทิีแล้วพี่น้องเอ้ยจะเรานักพาลูกไปแม่นู้พาไปนี่ตายเลยจอกสาดเราไปนำมือวันนี้คณะหูน่นทั้งแกนเ้าเขามี GPS ติดไปแค่ในนาะอันนี้จะไปนําแบบได้ทางปกอะไรทางปกงอะไรเสน้นพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าจางัาางสันอะไรทำผสมเนาะก็่ถ้าว่าคลิปนี้อ่าถึง อ่าเบานําแล้วก็ทางน้องสุกเนาะก็จะได้อ่าจบคลิปกันซํานี้พี่นอ้องเอ้ก็จะได้ไปรับเอาพ่อแม่แล้วก็เด็กน้อยมาอ่าลิ้นอ่าคําเดือนเนาะมาเบิ่งอ่าละน,น้อยพี่นอ้องเอ้ยเนาะเจ้าบุญมีที่เกิดมาในมือวันที่28เดือน3เนาะปี2024พ,พี่น,อนอ้องเอ้ยอ่าจังซั่นะพี่นอ้อง หือวันพระฮัทเนาะอ่าคือในว่าคลิปนี้บอมนำแลวบอสุก็จะขออำลาทุกท่านไปเพียงสันนิดเรพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะเว้ยสำหรับคลิปนี้พวกเคาดัสองขอกล่ขอขอาวคำว่าสบายดีเนาะขอบใจเอฟซี T, ผู้มีน้ำใจแบ่งปันเหมือนฟ้าบนานันดาลให้สร้างลายการนี้มาสวยเหลือคนทุ คนจนหรือคนดอยกว่าด้วยแห่งศรัทธาบุญนำพาได้มาห่วมทา